รีวิว HONOR Magic V2 มือถือจอพับได้ที่บางที่สุดในท้องตลาดไทยณปัจจุบัน ซึ่งเป็นการเขย่าวงการมือถือจอพับได้ กล้องก็ยังโหดอีกต่างหาก ซึ่งรอบนี้นะครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้างครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go สำหรับ HONOR Magic V2 นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นมือถือที่จะวางจำหน่ายแล้วก็เข้าบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมรีวิวเจ้าตัว Honor V Purse ไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยลงตอนไหนนะแต่ว่าน้อง V Purse เนี่ยจะไม่เข้าไทยนะครับแต่เจ้าตัว Magic V2 รอบนี้เข้าไทยอย่างแน่นอนนะครับเริ่มเรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะครับการดีไซน์ของน้องนะครับเรียกได้ว่าบาง ก็ใช่ไงมันบางไงจะให้พูดยังไงอีกนะครับผมการดีไซน์ของน้องนะครับที่วางจำหน่ายในบ้านเราจะมีทั้งหมด2สีนะครับสำหรับฝาหลังก็จะมีสีดำนะครับแล้วก็สีที่ผมได้มาก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับสวยงามก็จะมีโมดูลกล้องตรงนี้นะครับจะนูนขึ้นมาประมาณนึงนะครับผมซึ่งกล้องเขาเนี่ยก็โหดใช้ได้นะครับส่วนเรื่องของขอบเป็นยังไงบ้างนะครับขอบของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าบางบางนะครับตอนกลางออกเนี่ยน้องจะบางอยู่ที่ 4.7 มิลลิเมตร เท่านั้นนะครับโคตรจะบางนะครับบอกเลยว่าโคตรจะบางนะครับผมซึ่งโดยรอบๆเครื่องนะครับผมก็จะมีความโค้งนะครับอาจจะไม่ได้เหลี่ยมมากโค้งรับกับมือได้อย่างดีนะฮะส่วนด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นมือถือจอพับได้เนาะขอบมันก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวผมรับได้นะบานพับนะครับรอบนี้น้องมาพร้อมกับบานพับที่ใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับนิดนึงแล้วก็มีวัสดุที่อัปเกรดขึ้นมาจะเป็นในเรื่องของฝาล็อกนะครับตัวนั้นน่ะเขาการันตีว่าแข็งแรงขึ้น 150% นะครับเราก็ต้องมารอดูนะฮะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยสวยใช้ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ HONOR Magic V2 รุ่นนี้มีนะครับก็คือในเรื่องของจอด้านนอกนะครับเขาจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีอัตราส่วนที่ไม่ได้เพี้ยนนะครับจะสังเกตเห็นว่าหลังๆมาเนี่ยมือถือจอพับได้ในท้องตลาดของเรานะครับก็จะมีอัตราส่วนที่แปลกประหลาดออกไปนะครับก็อาจจะเล็กบ้างนะครับทำให้ผิดเพี้ยนแต่รอบนี้เนี่ยอัตราส่วนจอด้านนอกของเขานะครับก็จะเป็น 20:9 ก็คือเป็นอัตราส่วนของมือถือปกติทั่วๆไปเลยนะครับทำให้การใช้งานอื่นๆหรือว่าการใช้งานเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยอัตราส่วนของเขาแทบจะไม่เพี้ยนเลยนะครับรอบนี้นะครับผมการดีไซน์กล้องหน้าของเขานะครับกล้องหน้าจอนอกนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับเป็น Punch Hole Display นะส่วนด้านในก็จะเป็น Punch Hole เหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบซ่อนกล้องนะฮะก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะฮะมาพูดถึงเรื่องจอกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยชูโรงมาเป็นในเรื่องของหน้าจอมากๆนะครับเริ่มจากจอด้านในนะครับที่กางออกมาแบบนี้นะครับขนาดหน้าจอของน้องเขาจะอยู่ที่ 7.92 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยเป็น 2K plus เลยภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น OLED นะครับผมหรือว่า OLED นั่นแหละ ค่า refresh rate ด้านในก็เป็น 120 Hz นะครับอัตราส่วนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ 4 ต่อ 3 จ๋าๆนะครับอัตราส่วนของเขาจะอยู่ที่ 9.78 ต่อ 9 นะครับซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันก็ใกล้ๆกับ 4 ต่อ 3 เหมือนกันนะครับก็มีขนาดใหญ่นะครับเต็มตาเอาไว้ดูอะไรต่างๆได้แบบชิลๆนะครับผมส่วนเรื่องของรอยจอนะครับเอาจริงๆมือถือจอพับได้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่ามันอาจจะมีรอยบ้างแต่มันก็ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะครับจะเห็นชัดก็ต่อเมื่อแอปพลิเคชันนะครับอาจจะเป็นสีขาวหน่อยนิดนึงนะครับก็อาจจะเห็นบ้างบางๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานทั่วไปเพราะว่าตรงร่องตรงนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้แบบว่ามีบั๊กหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันสามารถทัชใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะจอเขาก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับส่วนจอด้านนอกนะครับผมพูดถึงจอด้านนอกกันบ้างจอด้านนอกตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นอัตราส่วน 20 ต่อ 9 นะครับขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น OLED หรือว่า OLED เหมือนกันนะครับค่า refresh rate ก็เป็น 120 Hz นะครับสามารถปรับ Dynamic ได้เช่นเดียวกันนะครับทั้ง 2 จอนะฮะรองรับ DCI P3 นะครับ Wide Color Gamut แล้วก็รองรับขอบเขตของสีได้ที่ 1.07 billion colors นะครับก็เยอะพอตัวนะครับจอก็สวยใช้ได้ต้องบอกว่าสวยคมนะครับและที่สำคัญสว่างมากนะครับผมเนี่ยลองเอาไปเล่นใช้งานมาใช้งานสู้แดดเมืองไทยโอ้สบายแดดเมืองไทยก็มาเหอะนะครับบอกได้เลยว่าอยากเจอขอเจอแรงกว่านี้ได้ไหมแบบขอของแท้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้ความสว่างหน้าจอมาที่ 2,500 nits แบบจุกๆนะครับผมสู้แดดเมืองไทยบ้านเราได้แบบสบายบรือแน่นอนนะครับการใช้งานก็ลื่นๆนะครับแต่ว่าแต่ติดอยู่แค่อย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ชอบสำหรับ Honor นะก็จะเป็นในเรื่องของแป้นพิมพ์นะครับผมก็พยายามพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าเรื่องของฟอนต์เนี่ยบางอย่างมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแนะนำให้เปลี่ยนเป็น Go Keyboard นะครับหรือว่าคีย์บอร์ดของ Google นะครับโอเคมาพูดถึงเรื่องของการดูสื่อดูคอนเทนต์กันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ย ดู YouTube นะครับผมจอใหญ่นะเอาจอใหญ่ก่อนดู YouTube นะครับดู Facebook ต่างๆเนี่ยโอ้โหดูได้แบบลื่นๆสบายๆและที่สำคัญเลยนะครับมันสามารถซูมนะครับผมมันสามารถซูมแบบว่าไม่เสียความละเอียดได้นะครับซูมแบบภาพไม่แตกนะครับผมสมมุติเปิดให้ดูแล้วกันมันซูมแบบสามารถซูมได้โดยที่ภาพไม่แตกมากนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับอรรถรสมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ดูสื่อดูคอนเทนต์ที่เป็นอัตราส่วน 4:3 เนี่ยก็อาจจะชื่นชอบเลยนะครับเพราะว่ามันมีขนาดที่เต็มตาดีนะครับ Netflix นะครับจริงๆก็สามารถดูได้นะครับเต็มอัตราส่วนนะครับก็คือขยายเต็มจอได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบฟินเท่าที่ควรเพราะว่าอัตราส่วน Netflix ส่วนใหญ่มันเป็น 21:9 นะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะส่วนเรื่องลำโพงนะครับตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับคุณภาพเสียงเป็นยังไงไปลองฟังกัน
그래 진짜다. 왜? 어차피 빚이 37억인데 거기서 몇 천 더 붙는 게 뭐.
来た。カウンター練習用のエネミーかな。クラッシュアッパー。
おお、一撃。
รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่
ประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งคุณภาพเสียงผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะอาจจะไม่ได้เสียงดังมากนะครับแต่เรื่องของ surround นะครับเสียงลำโพงซ้ายขวาแยกออกอย่างชัดเจนนะครับเสียงก็จะออกไปแนวในโทนแหลมนะครับย่านกลางนะครับจะเสียงแผดๆนิดนึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของจอตัวนี้นะครับหลายๆคนอาจแบบสงสัยว่ารองรับปากกาหรือเปล่านะครับสำหรับน้องเขาเนี่ยสามารถเขียนแบบเขาเรียกว่าอะไรสามารถเขียนแบบใช้มือเขียนได้นะครับสมมตินะครับลองทำให้ดูน้องเขานะครับสามารถเขียนโดยมือได้นะครับแบบนี้ เราสามารถแบบใช้นิ้วนะครับเขียนแบบแทนปากกาได้เลยนะครับแต่ถามว่ารองรับปากกาหรือเปล่านะครับน้องเนี่ยไม่ได้รองรับปากกานะแต่ว่าจริงๆมันก็ซื้อแบบพวกปากกาแบบทั่วๆไปที่แบบสามารถจิ้มจอได้มันก็สามารถเขียนได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะครับสามารถแบบเขียนจออะไรแบบนี้ได้นะแต่ว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ HONOR Magic V2 ที่เป็น Ultimate นะครับตัวนั้นเนี่ยจะแถมปากกามาให้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเข้าไทยหรือเปล่านะครับแต่น่าจะไม่เข้านะครับผมตัวนั้นเนี่ยจะแถมปากกามาให้ในกล่องเลยนะครับแต่ว่าของน้องเขาเนี่ยไม่มีหาให้นะครับแต่ว่าไม่ได้รองรับแต่สามารถเขียนได้นะฮะโอเคต่อกันที่เรื่องของการใช้งานนะครับ Magic V2 ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Android 13 นะครับครอบทับมาด้วย Magic OS เวอร์ชัน7.2 นะครับยังไม่ใช่ Android 14 นะแต่ว่า plan ในอนาคตเนี่ยอาจจะสามารถอัปเดตเป็น Android 14 ได้นะครับชิปเซ็ตเนี่ยโอ้โหน้องๆเรือธงเลยนะครับใช้เป็น Snapdragon 8 Generation ที่ 2 นะครับตัวที่ผมได้นะครับ RAM จะเป็น RAM 16 GB นะครับแล้วก็ทาง Honor เนี่ยเขาเพิ่ม RAM มาให้นะครับเป็น Honor RAM Turbo นะครับบวกมาให้อีก7 GB นะครับรวมกันเป็นก็ 23 GB แบบจุกๆนะครับส่วน Storage หรือว่า ROM นะครับให้ความจุมาอยู่ที่ 512 GB นะครับก็เก็บไปเหอะไฟล์ภาพไฟล์อะไรต่างๆนะครับเก็บได้แบบเรือๆนะครับระดับ flagship แล้วนะครับผม Snapdragon นะครับที่แรงมากนะครับ8 Gen 2เนี่ยก็ถือว่ายังแพร่หลายนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันมันจะมี Snapdragon 8 Gen 3 ออกมาแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันยังใหม่อยู่นะครับในโลกนี้มีแค่มือถือไม่กี่รุ่นนะครับที่ได้เลือกใช้นะแต่ว่าผมมองว่า Snap 8 Gen 2 ยังสามารถใช้งานได้อยู่แล้วก็ไปต่อได้นะครับตัวนี้นะครับสามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะฮะเรานะครับจะต้องเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับมันอาจจะเป็นหน้าต่าง pop-up มาในตอนแรกนะครับให้จิ้มไปทีหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบ่งหน้าจอนะครับแล้วก็เลือกอีกแอปพลิเคชันหนึ่งประมาณนี้นะครับก็จะสามารถแบ่งได้นะ หรือว่าเราจะแบ่งเป็นแนวนอนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องดูที่แอปพลิเคชันด้วยเพราะว่าบางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาไม่รองรับนะครับอันนี้ก็จะสามารถแบ่งได้แบบนี้หรือถ้าเกิดว่าใครอยากแบ่งเป็นจอ pop-up นะครับจริงๆมันก็สามารถทำได้แหละ วิธีทำก็ทำเหมือนกันนะครับจิ้มไปที่ข้างบนนะครับ1ทีแล้วก็เปลี่ยนเป็นจอ pop-up แบบนี้นะครับ Magic V2 ตัวนี้นะครับจะสามารถแบ่งจอ pop-up ได้สูงสุดพร้อมกัน2จอนะครับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็น่าเสียดายเหมือนกันถ้าเกิดว่าได้สัก 3-4 จอเนี่ยจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับแต่ว่าสามารถแบ่งได้เต็มที่นะครับจอ pop-up แบบเนี้ย2จอพร้อมกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบทำ pop-up ไว้หลายๆจอเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับแต่ก็ค่อยๆเปิดทีละแอปทีละแอปอะไรแบบนี้นะครับพูดถึงเรื่องการเล่นเกมกันบ้างนะครับตัวนี้ผมไปลองเล่นเกมมานะครับ ROV เนี่ยปรับได้สูงสุดนะครับ frame rate 60 เฟรมนะเล่นได้ลื่นนะครับชิลๆเลยอัดหน้าจอไปด้วยสามารถเล่นไปด้วยได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสามารถเล่นแบบเต็มจอได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะบอกได้เลยว่าโอ้โหเต็มตาม มากๆนะครับด้วยความที่จอมันใหญ่เนาะสามารถเล่นได้ลื่นๆ frame rate จะเกาะอยู่ประมาณ 58-59 เฟรมนะครับสำหรับเต็มตาสำหรับการแบบเล่นเต็มจอนะครับ PUBG ตัวนี้นะครับปรับได้เป็น HDR HD frame rate สูงสุดหรือว่า 60 เฟรมนะครับเล่นได้โคตรลื่นนะครับบอกได้เลยว่าชิลมากแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นจอใหญ่ขนาดนี้นะบอกได้เลยว่าใครที่เป็นเซียน map เซียน PUBG จริงๆเนี่ยรู้สึกชอบมากๆนะครับด้วยความที่จอมันใหญ่นะครับ frame rate ก็เกาะอยู่ประมาณ 60 เฟรมอะไรประมาณนี้ครับ60 59 58 ประมาณนี้ถือว่าเล่นได้ลื่นมากนะ FC Online นะครับตัวนี้สามารถปรับกราฟิกเป็น Ultra นะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงนะเล่นได้ชิลๆสบายๆนะครับต่อบอลกันยิงกระจุยกระจายแน่นอนนะแล้วก็ Genshin Impact นะครับตัวนี้เริ่มต้นเนี่ยเขาจะปรับมาเป็นระดับกลางให้นะแต่ว่าเป็น 30 เฟรมผมเนี่ยก็เลยเพิ่ม frame rate เป็น 60 เฟรมโคตรลื่นผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเล่นไล่ quest นะครับหรือว่าจะเป็นลงดันตีมอนหรือว่าปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยเล่นได้ชิวๆไม่ว่าจะเป็น skill ultimate หรือว่าอะไรต่างๆนะครับที่ใช้เอฟเฟกต์เยอะๆเนี่ยตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับส่วนอุณหภูมิความร้อนตอนที่เล่นเกมเนี่ยต้องแจ้งว่าอาจจะไม่ได้ร้อนเท่าไหร่เลยแทบจะไม่ร้อนเลยนะครับเพราะว่ามันจะอุ่นๆเฉยๆนะครับตอนเล่นเกมเนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรกับความร้อนเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะน้องเขาเนี่ยมีพื้นที่ในการระบายความร้อนเยอะนะครับก็เลยจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะฮะโอเคต่อที่เรื่องกล้องกันบ้างนะครับตัวนี้จะให้กล้องหลังนะครับกล้องหลังจริงๆเนี่ยมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับเป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS ด้วยนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับแล้วก็เลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ telephoto นะครับ20 ล้านพิกเซลแล้วก็กันสั่น OIS ด้วยแม่เจ้ากันสั่น 2 เลนเลยนะครับผมก็เริ่มจากโหมด 50 ล้านพิกเซลหรือว่าโหมดปกติทั่วๆไปกันก่อนนะครับ50 ล้านพิกเซลเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่า ด้วยความที่มันเป็น Honor เนาะผมก็ไม่รู้ว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรมามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับแต่บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับผมคือภาพมันสวยอะเราไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยในเรื่องของ skin tone อันนี้อาจจะมองว่าผมอวย Honor ก็ได้นะด้วยความที่ผมชอบ skin tone ของทาง Honor มาตั้งแต่แบบ Honor 90 แล้วอะมันสวยมากนะครับ skin tone Honor เนี่ยก็จะออกอมชมพูภาพมีความ bright แต่ว่าหน้าไม่ได้สว่างเวอร์จนเกินไปนะครับจะมีความอมชมพูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Honor เก่งก็คือในเรื่องแสงและเงาโอ้โหบอกได้เลยว่าสวยจัดนะครับดูกางเกงผมดิดูเงาดูอะไรโอ้โหมันดูดีไปหมดเลยนะครับผมอันนี้คือ 50 ล้านพิกเซลนะและที่สำคัญคือ 50 ล้านพิกเซลของเขาเนี่ยสามารถถ่ายได้ทั้งหมด 3 ระยะนะครับผมก็จะมี Ultra Wide นะครับก็ถ่ายได้ด้วยความที่ Ultra Wide เขาก็เป็นเลนส์50 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็เป็นมุมกว้างโดยที่ความละเอียดยังเป็น 50 ล้านพิกเซลและที่สำคัญเลยนะเรื่องของสีนะครับผมแทบจะไม่ต่างจากตัว main หลักเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลนส์คนละตัวกันแต่ว่าเรื่องของสีเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกับเลนส์หลักมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งระยะหนึ่งที่สามารถถ่ายได้ก็คือระยะ 2.5 นะครับผมหรือว่า tele นั่นแหละนะครับผมก็จะถ่ายเป็น 50 ล้านพิกเซลได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าขนาดไฟล์ภาพมันอาจจะไม่เท่ากันมากนะครับแต่ว่า skin tone เนี่ยโดยรวมสวยมากนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมี AI นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของภาพถ่ายนะครับเยอะมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงสี skin tone หรือว่าจะเป็น white balance นะครับ AI ก็จะเข้ามาช่วยโดยเฉพาะแบบพวกเรื่องแสงเงาอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเขาเก่งนะทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยส่วนเลนส์ ultra wide อย่างที่บอกไปนะครับผมเลนส์ ultra wide ก็ สีเนี่ยใกล้เคียงกับเลนส์หลักมากๆนะครับถ่ายได้ค่อนข้างสวยและที่สำคัญเลยก็จะเป็นในเรื่องของความกว้างของภาพนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนกล้องใหญ่ถ่ายยังไงก็ไม่รู้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับสำหรับเลนส์ Ultra Wide นะส่วนโหมด Portrait นะครับหรือว่าบุคคลนะครับด้วยความที่น้องเขาเนี่ยไม่ได้มีเลนส์ Depth Sensor นะครับดังนั้นละลายหลังนะครับอาจจะต้องใช้ AI เข้ามาช่วยเยอะมากๆนะครับถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมจริงๆมันจะมีทั้งหมด 3 ระยะเลนส์นะครับสำหรับโหมดบุคคลหรือว่า Portrait นะครับก็จะมี ระยะ 2x นะครับแล้วก็ 2.5x แล้วสุดท้ายก็คือ 1x นะแนะนำให้ถ่ายเป็น 2x นะครับจะทำได้ดีมากๆ การตัดขอบนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเนียนบ้างไม่เนียนบ้างนะครับแล้วแต่ภาพแต่ส่วนตัวโดยรวมๆแล้วผมคิดว่าสวยมากนะครับผมมันจะทำให้มันเบลอแบบธรรมชาติอะดูดิ มันสวยอะคือถ่ายแล้วมันเบลอธรรมชาตินะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือโหมด Portrait เขาเนี่ยมีการใส่ Beauty มาด้วยนะครับผมในเรื่องของใบหน้าต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวโหมด Beauty นี้นะครับคือ Beauty เนี่ยมันสามารถเปิดได้เฉพาะโหมดบุคคลนะโหมด 50 ล้านเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับผมการตัดโค้งตัดขอบเนี่ยถือว่าใช้ได้แต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะเวลาในการถ่ายนะครับโหมด Portrait เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้พื้นหลังเขาละลายสักแป๊บหนึ่งนะครับค่อยกดชัตเตอร์ไม่งั้นเนี่ยมันจะถ่ายแล้วมันจะไม่เบลอนะครับภาพที่ถ่ายออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมถือว่าใช้งานได้ดีมากนะในเรื่องของกล้อง แล้วก็ tele ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยสามารถซูมแบบไม่เสียความละเอียดได้ที่ 2.5 เท่า และก็ซูมแบบดิจิตอลสูงสุด 40 เท่าโอ้โหแม่เจ้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับถืออาจจะไม่ได้แบบถึง100เท่าแต่ 40 เท่าของเขาก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งดีกว่าไม่มีให้นะครับผมก็ถือว่าเจ๋งมากนะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมว้าวนะครับก็จะเป็นในเรื่องของงานวิดีโอ ตัวนี้นะครับถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับกล้องหลังจริงๆของเขาเนี่ยถ่ายได้ที่ 4K 60 frame rate นะครับผมก็สามารถถ่ายอัตราส่วนแบบแปลกๆได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ 20 ต่อ 9 16 ต่อ 9 อะไรต่างๆนะครับสามารถถ่ายได้ด้วยนะแต่ว่าเราไปถ่ายมาก็เป็น 16 ต่อ 9 ปกติทั่วๆไปนะครับคุณภาพก็ประมาณนี้นะครับด้วยความที่เขามีกันสั่นนะครับ skin tone ต่างๆ และที่สำคัญ AI นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะครับทำให้ภาพเนี่ยดูลื่นดูเนียนและที่สำคัญเหมือนแบบเขาเติมความ beauty นะครับเข้ามาอีกนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งกันสั่นของเขาถือว่าทำได้ดีนะครับจริงๆมันทำได้ดีมาตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้วนะครับทำได้ดีตั้งแต่ V Plus นะครับทำได้ดีตั้งแต่ Honor 90 นะครับผมก็แล้วแต่คนจะชอบนะแต่ผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าเรื่องกล้องเรื่องงานวิดีโอของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงมากๆนะครับโอเคต่อที่เรื่องของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ากล้องหน้าจอด้านใน แล้วก็กล้องหน้าจอด้านนอกนะครับผมทั้ง 2 กล้องหน้านี้นะครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับมีระยะถ่ายเท่ากันด้วยนั่นก็คือ 1x กับ 0.8x สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate นะครับมีโหมดบุคคลเหมือนกันนะครับโหมดบุคคลเนี่ยก็มี beauty ด้วย กล้องหน้าด้านในกับกล้องหน้าด้านนอกนะครับเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเกือบ 100%นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของการเกลี่ยผิวหน้า หรือว่า skin tone อะไรต่างๆนะครับผมเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วแต่คุณจะถนัดถือแบบใหญ่ๆนะครับหรือว่าจะถือแบบเล็กๆก็ได้ แต่ด้วยความที่มันเป็นมือถือจอพับได้นะครับดังนั้นการถ่ายกล้องหลังให้มันเป็นกล้องหน้าก็สามารถทำได้นะครับทำกันได้ง่ายๆเลย เพราะว่ามันสามารถใช้จอด้านนอกได้นะครับวิธีทำก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมก็กด flip นะครับผมก็ใช้ถ่ายกล้องหลังนี่แหละนะครับเอากล้องหลังถ่ายนะครับแล้วก็ กด flip ไปทีนึงปั๊บนะครับผมเราก็จะสามารถเห็นได้แบบนี้นะครับว่าเราสามารถถ่ายได้นะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ติดอยู่เรื่องเดียวนะไอ้ flip เนี่ยมันไม่เห็นแบบหน้าต่างฟังก์ชันของจอด้านนอกนะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นโหมดอะไรอยู่มันกดถ่ายยังไงแต่ก็มีวิธีกดถ่ายนะครับก็คือกดปุ่มลดเสียงแบบนี้นะครับผมมันก็จะถ่ายให้เราโดยอัตโนมัตินะครับประมาณนี้เลยนะอีกอย่างหนึ่งนะครับเรามาพูดเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับเพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีจุดเด่นที่แบตเตอรี่เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับซึ่ง 5,000 มิลลิแอมป์ของเขานะครับจะแบ่งนะครับเป็น 2 ฝั่งนะเป็นแบตคู่นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วนะครับ66 วัตต์แถมมาให้ในกล่องพร้อมใช้เลยนะครับแต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นอะแดปเตอร์แบบ 3 ขาก็คือแบบจีนนะครับแต่ที่ขายในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ตามปกติเลยนะครับถามว่าแบต 5,000 ของเขาเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆนะอึดมากนะด้วยความที่ผมเนี่ยเคยใช้มือถือจอพับได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆในท้องตลาดเนี่ยผมก็เคยใช้มาอยู่ประมาณนึงนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่แบตอยู่นานมากนะครับเพราะว่าผมเคยไม่ชาร์จนะครับผมแล้วก็เปิดแบบ Wi-Fi ทิ้งไว้อะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นหรือว่ารุ่นอื่นนะครับผมแบตมันจะหมดภายใน 1 วันนะครับมันหมดเร็วมากนะครับแล้วก็กางจอไว้แบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าน้องเขาเนี่ยโอ้โหอยู่ได้นะถือว่าน้องเขาผ่านการทดสอบนี้นะเพราะว่าผมเนี่ยเปิด Wi-Fi ไว้นะครับผมก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับอยู่ได้ทั้งวันนะครับผมว่า 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยสามารถครบอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าน้องเขานะครับจะดูแบบว่าเฮ้ยบางจังเลยนะครับแต่แบต 5,000 ของเขาอยู่ครบวันแน่นอนนะครับน้ำหนักของน้องเขาจะอยู่ที่ 237 กรัมแต่พอถือใช้งานจริงๆผมว่าแทบจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผมตามความรู้สึกอะเนาะแล้วก็อีกอย่างชาร์จเร็ว 66 วัตต์นะครับถือว่าเร็วมากนะครับด้วยความที่ Honor เนี่ยเขาเคยทำมาอยู่แล้วนะครับ 66 วัตต์ผมก็ลองใช้มาสักพักหนึ่งแน่นอนว่ามันมีเร็วกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่อย่างอื่นอะฟีเจอร์เขายัดมาแบบโอ้โหโหดมากๆนะครับดังนั้นผมว่า 66 วัตต์เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว HONOR Magic V2 ตัวนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องความบางนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อว่าเขาบางจริงๆนะครับจากที่ตอนพับเนี่ยเขาจะบางอยู่ที่ 9.9 มิลนะครับ 9.9 มิลเนี่ยเอาจริงบางมากนะเพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยมือถือจอพับได้เต็มที่ก็ 13 มิลเนี่ยผมว่าก็บางมากแล้วนะครับแต่ตัวนี้ 9.9 มิลอ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอามือถือที่เป็นมือถือปกติเนี่ยมาเทียบให้ดูว่ามันบางขนาดไหนอ่ะนี่คือมือถือปกตินะครับนี่คือมือถือจอพับได้ดูความบางของน้องเขา ดูดิแทบจะเป็นมือถือแบบปกติเครื่องนึงอ่ะดูดิจะเห็นได้ชัดว่าแบบถ้าไม่บอกว่าเป็นมือถือจอพับได้เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยนะครับมันบางเทียบเท่ากับมือถือปกติเครื่องหนึ่งเลยนะครับแต่พอกางออกเนี่ยโอ้โหเหลือๆนะครับกินขาดนะครับครึ่งหนึ่งของเครื่องนี้นะฮะผมการเก็บการพกพาอะไรต่างๆของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะโอเคเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นๆของเจ้าตัว HONOR Magic V2 ตัวนี้กันบ้างนะครับอันดับแรกที่ผมชอบมากนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ความบางนี่แหละครับคือไม่เคยเจอมือถือ จอพับได้นะครับรุ่นไหนที่เข้าไทยและบางขนาดนี้นะครับไม่เคยเจอเลยตัวนี้บางมากนะครับเรื่องจอนะครับโอ้โหจัดเต็มมากนะครับเรื่องของจอนะครับไม่แพ้กับมือถือปกติทั่วๆไปเลยนะครับเต็มตาและที่สำคัญเรื่องของสีสันอะไรต่างๆถนอมสายตาเราค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะชิปเซ็ตถือว่าแรงใช้ได้นะครับ Snap 8 Gen 2 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับกล้องดีมากนะครับผมชอบเรื่องกล้องมากๆแล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อยู่ครบวันอย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้นะเรามาพูดถึงเรื่องของราคาและโปรโมชั่นกันดีกว่านะฮะเจ้าตัว Honor นะครับ Magic V2 ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าความจุก็จะเป็น RAM นะครับ16 กิกนะครับแล้วก็ Storage จะเป็น512 กิกราคานะครับเปิดตัวมาที่ 59,990 บาทนะครับผม 60,000 บาทมีทอนนั่นแหละราคามันก็จะประมาณนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นมือถือจอพับได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับสามารถ pre-order นะครับในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ได้นะครับ
จะได้ส่วนลดนะครับโดยผู้ชมสามารถนำมือถือเครื่องเก่านะครับมา trade up นะครับหรือว่านำมาแลกเครื่องใหม่ได้ สามารถลดสูงสุดถึง 7,000 บาทกันเลยนะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ pre นะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้องเขาจะวางจำหน่ายจริงๆนะครับในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว HONOR Magic V2 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือจอพับได้ที่โคตรจะบางรุ่นนี้ชอบหรือไม่คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะฮะก่อนจากกันคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะครับว่าช่องเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ Instagram หรือจะเป็น TikTok เองนะฮะฝากไปติดตามทุกแพลตฟอร์มเลย ZZT หรือว่า ZIXZESTER เหมือนกันหมดทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม Dream ZIXZESTER กับเจ้าตัว HONOR Magic V2 มือถือจอพับได้ที่โคตรจะบางรุ่นนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกอย